เงียบ เงียบมันเงียบจริงๆ ครับมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับไซส์สวยแล้ว มาแล้วครับโอ้โหตื้อพักใหญ่ครับ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้โหหมายเดิมๆนี่ แน่นอนครับ ขึ้นครับเดี๋ยวหลุดครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้โหไซส์สวยแล้ว ส้มครับผลงานอีส้มครับตียังไงก็ได้ครับ หมายเดิมๆครับโอ้โหแต้มสวยครับอ้วนตึบเลย หมายเดิมๆนี่ครับ กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกครั้งครับผลงานปลาช่อนนะครับ กับหมายเดิมๆหมายข้างทางนะครับ เขาขอเดียวก็อยู่นะครับโอ้โห อ้วนตึ๊บเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาหลุดพอดีแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกๆเช้านะครับ เจอกันทุกวันนะครับ ตลอด ต้นเดือนนี้ครับตั้งแต่เช้าไปก็เจอกันทุกวันนะครับสำหรับหมายข้างทางครับหมายปลาช่อนนะครับ ก็มีผลงานมาอีกแล้วครับนี่ครับแต้มแรกครับเช้าๆครับมีตัวไปโดนครับ ผลงาน อีส้มนะครับ ขนาด4 เซนครับเหยื่อออสเพชรบุรีนะครับ ก็สนับสนุน ดีๆนะครับ แล้วก็คันเบ็ด เบนโก้นะครับซากุระนะครับ ยาว6 ฟุต 8นะครับ เบ็ด20 20เป็นไกด์ฟูจิทั้งคันนะครับ วางไกด์10ตัวก็ฝาก ผลงานดีๆด้วยครับ จากร้านจำรัสฟิชชิ่งช็อปท่ากระเทียมนะครับ ก็ ตลอด เดี๋ยวก็ชมเรื่อยๆครับว่าจะได้สักกี่แต้มครับสวัสดีครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ สุดยอด กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วมาแล้วครับโอ้โหสองแต้มอยู่เลยครับ สองไม้ชั่วเลย หมายเดิมครับโอ้โหวนไปวนมาครับแต้มที่สองครับ โอ้โหไซส์สวยแล้วครับ นี่ครับกลับ วนไปวนมาครับกับ มาหมายเดิมครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ไซส์พอๆกันเลย เฮ้ยส้มครับตียังไงก็แดกนะครับ ครับแต้มที่สองมาแล้วครับโอ้โหอากาศร้อนมากครับร้อนแต่เช้าแล้วครับส้มครับตียังไงก็แดกครับว้าว กัดยากมากครับอากาศมันร้อนแล้วปลามันผิวน้ำไม่ค่อยกัดแล้วครับเราต้องตื้อครับ ตื้อไล่ตีวนไปวนมาครับผมก็วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ก็มาจบที่หมายเดิมครับเมื่อเช้าก็ได้ตรงนี้มาตวง ก็ฝากอุปกรณ์ดีๆนะครับจากร้านจำรัส ฟิชชิ่งช็อปท่ากระเทียมนะครับคันเบนโก้นะครับซากุระนะครับ ยาว6 ฟุต 8นะครับเบรกอยู่ที่10 20วางไกด์10ตัวครับสีดำด้านนะครับ ก็ฝากอุปกรณ์ดีๆนะครับอย่าลืมนะครับ ก็ไปติดต่อกันเองนะครับ จากร้านจำรัสฟิชชิ่งช็อปท่ากระเทียมครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็เหยื่อหมานๆนะครับเหยื่อดีๆนะครับจากออส เพชรบุรีนะครับ อีส้มนะครับอีส้มขนาด4 เซนนะครับตีไงก็ได้ครับก็ฝากผลงานดีๆไปด้วยครับ ทั้งหมดนี้ก็ อากาศร้อนแล้วครับก่อนเข้างานครับเช้าๆ เจอกันทุกเช้านะครับเดือนนี้ทั้งเดือน ยอดครับ